ผลงานของเป้อารักษ์นะครับที่เขาได้ตกผลึกความคิดออกมาเป็นบทเพลงที่สะท้อนแง่มุมทางสังคมเพื่อให้ผู้ฟังได้เตือนสติครับ
เป็นอุทาหรณ์สอนวัยรุ่นไทย จะรักกับใครระวังไว้ เพราะทารกซุกซนจะกลายเป็นไม้หัวคนจะน้องไม่พร้อมก็อย่าลอง สมศรีมีแฟน ตอนมสองแล้วเธอท้องกับรุ่นพี่มสามสมศรีครวญคราง
อารักษ์อมรสุภสิริสะพายกีตาร์โปร่งคู่ใจบรรเลงเพลงสมศรีหยิบประเด็นเรื่องราวท้องในวัยเรียน
ทำยังไงดี รัก
รังสรรค์บทเพลงเป็นอุทาหรณ์เตือนใจวัยรุ่น
ตอนมสองแล้วเธอท้อง มสาม
ในฐานะศิลปินยุคใหม่ตั้งใจให้ถ้อยคำในบทเพลงรับใช้สังคม
สมศรีครวญคราง น้องในท้องเริ่มร้อง
และเป็นกระบอกเสียงสื่อสารสู่ผู้คนวงกว้าง
วง
ย้ำถึงประโยชน์ของการอ่านหนังสือตั้งแต่วัยเยาว์ช่วยเพิ่มคลังคำเสริมมุมมองความคิด ต่อยอดสู่การทำงานดนตรีและการแสดงในปัจจุบัน
โชคดีที่สมัยก่อนอ่านเยอะครับพูดได้พูดได้ว่าเป็นเด็กอ่านเยอะแหละตอนมปลายเป็นเด็กบ้าอ่านหนังสือมาก ตอนนี้ก็อ่านน้อยลงครับแต่ก็ยังตามอ่านอยู่บ้างสำหรับบางคนอะไรอย่างเงี้ยครับ สมัยก่อนซื้อมานี่อ่านจบทุกเล่มนะเดี๋ยวนี้มีตั้งหลายเล่มที่ยังไม่ได้อ่านมองไปในชั้นหนังสือแล้วแบบ คงอ่านไม่จบแล้วแหละ <laughs> ตอนเด็กอ่านเยอะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ชื่นชอบคำของ เรียกว่าตามอ่านก็ยังไม่หมดนะครับแต่ว่า ชื่นชอบคำของพี่คุณปราบดาหยุ่นมานานแล้วแล้วตอนนี้ก็มาชอบคุณไดอรัญแสงทอง คลังคำเขาแบบมหาศาลมาก
ไม่ยึดติดกับชื่อเสียงเงินทองมองความเปลี่ยนแปลงเป็นสัจธรรมวงการมายาที่มีเกิดย่อมมีดับ เมื่อมีโอกาสใช้ชีวิตบนเส้นทางที่ฝัน หวังสร้างผลงานเพลงและการแสดงที่รัก ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้คน ก็นับเป็นกำไรสูงสุดของชีวิต
ความที่เข้ามาแบบไม่ได้ทะเยอทะยานตั้งแต่แรกด้วยครับก็เลย ก็เลยไม่ค่อยเจออะไรแปลกๆของของวงการนี้เท่าไหร่ครับ ไม่เจอเหตุการณ์ที่แบบต้องพยายามขนาดนี้เพื่อจะได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่า เรามันเป็นแบบทอดๆเป็นดวงเป็นดวงทอดๆเราแค่พยายามตัวเราเองอะไม่ต้องไปของานใครก็เลยรู้สึกว่าโชคดีที่จะ ที่จะอยู่แบบอยู่มันอย่างมีความสุขอยู่แล้ว แล้วไอ้แสงสีทั้งหมดความหลงระเริงมันก็ มีน้อยเพราะว่าผมไม่ใช่คนหน้าตาหล่อขนาดนั้นไง จริงๆต้องยอมรับเลยพี่เตยว่าแบบว่าไม่ใช่หล่อแบบณเดชน์มาริโอพี่นันดาอย่างเงี้ยพี่ติ๊กไม่ใช่ฮะแค่นี้ก็ดีแล้ว พอได้มาแค่นี้ก็ดีแล้วมันก็เลย มันก็เลยสบายครับไม่เคยหลงตัวเองมันมาเท่าไหร่มันก็มามันจะไปเมื่อไหร่ก็ก็เอาเถอะ
สมศรีครวญครางทำยังไงดีเมื่อน้องในท้องเริ่มร้องกับเรา
ความสุขอยู่ไม่ไกลหากรู้จักแบ่งสัดส่วนการใช้ชีวิตให้ลงตัว ไม่ไขว่คว้าสิ่งเกินพอดีพึงพอใจกับทุกจังหวะก้าวย่างชีวิต ใช้เวลาว่างนั่งขีดเขียนตัวอักษรสะท้อนจินตนาการ เติมเต็มพื้นที่ความสุขแรงบันดาลใจ โดยไม่ต้องใช้เงินตราซื้อหาให้สิ้นเปลือง
มีเด็กอยู่ในท้องก็ไม่มีน้องอยู่ในไส้แต่หนูยังไม่อยากฆ่าใคร สมศรีมีแฟน ตอนมสองเธอ